ขอบคุณพี่จตุมากนะครับสำหรับดาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ดวงขอบคุณครับขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะฮะ อืม เมื่อคุณซื้อพระที่คุณไม่รู้ว่าแท้ เคยมีคนมาหาผม อ่านะครับบอกว่าผมซื้อเพราะชอบ นะฮะ ตะกรุดหลวงพ่อพินยันดวงปั๊มเนื้อฝาบาทใช่หลวงพ่อพินไหมครับไม่แน่ใจต้องส่งให้ดูแล้วเดี๋ยวค่อยส่งข้อหลังไมค์อ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมขอเล่าเรื่อง เก็บพระไงให้ไม่ถูกหลอกก่อน นะครับ อย่าเชื่อใจผมพี่มนตรีอย่าเชื่อใครทั้งนั้นเชื่อตัวเองซื้อพระที่เรียนดูเป็น เขาบอกผมเก็บเพราะชอบ คุณชอบพระจากอะไร จากที่ดูเน็ตไอดอล แล้วบอกแบบเนี้ยเป็นแสนเป็นล้าน คุณชอบพระดัง ที่เป็นแสนเป็นล้าน แล้วเวลาคุณเจอพระ คุณก็ เสี่ยงที่จะซื้อเพื่อฟุก ว่าแบบเนี้ย ถ้าฉันซื้อมาห้าพันฉันอาจจะใช่องค์ละแสนองค์ละล้าน แบบเนี้ยถ้าฉันเขาเอาพันหนึ่งเนี่ย อ่ะฉันอาจจะขายได้องค์ละแสนองค์ละล้าน คุณนึกภาพออกไหม พอคุณซื้อสิ่งที่คุณไม่รู้มาปุ๊บ สงสัยเลย ตัวร้ายมาแล้ว ตัวร้ายคือสงสัย สงสัยปุ๊บต้องไปถาม อ่าพอสงสัยแล้วต้องไปถาม ไอการไปถามเปิดประตูสู่โอกาสให้เจอคนชั่วที่จะหลอกเราแล้ว พอสงสัย ต้องไปถาม ไปถามเปิดโอกาสให้ไปเจอคนหลอก พอเจอคนหลอกปั๊บเสียตังค์ซ้ำอีก ฉะนั้น วงจรของการทำให้ทุกวันนี้เก็บพระแล้วโดนพระเก๊แล้วไม่มีความสุขเสียเงินเสียทองบางคนโคตรน่าสงสารขอโทษ ได้เงินเดือนมาซื้อพระหมดเก็บหมดกะว่าเกษียณแล้วจะเอาพระนั้นมาขาย เพราะเคยฟังแต่ว่าพระนั้นเก็บแล้วขายได้ แต่ไม่ได้รู้ว่าพระนั้นน่ะแท้หรือเปล่า พอวันหนึ่งเกษียณออกมาเอาพระมากองปังเก๊ทั้งหมดเงินก็หาย ขายไม่ได้ แล้วสิ่งที่มันใจร้ายสุดคือกฎหมายไม่รับรอง นะครับ เสื้อก๊อปเนี่ยร้อยเก้าเก้าเสื้อตัวจริง สามพัน เขาคุ้มครองนะ ผู้บริโภค นาฬิกาโรเล็กก๊อป เกรด A สองพันห้าร้อย ก๊อป โหลโหลแปดเก้าร้อย ของจริงเป็นแสน เขาคุ้มครองนะคือเอาเก๊มาขายเป็นแท้ไม่ได้ แต่ไอ้วงการเนี้ยมันมีกติกาอย่างหนึ่งคือ เปิดให้ต่อ เขาเรียกว่าเล่นแค่ชอบ หมายความว่าพระเก๊องค์เนี้ยเปิด แปดหมื่น ต่อแปดร้อย ก็ขาย แต่ทะเลอทะล่าไปเจอคนมีตังเปิด แปดหมื่น ต่อ สี่หมื่น ไปฟ้องร้องกับใครไม่ได้นะครับ ไอ้เงิน สี่หมื่น ที่เสียสตางค์ซื้อพระเก๊ไปนั้นไปฟ้องร้องใครไม่ได้กฎหมายไม่รองรับ ไอ้วงการนี้มันเป็นแบบนี้ กติกาทุกอย่างที่ตั้งขึ้นมา เอาไว้ ใช้สำหรับคนโง่ที่โลภไง ถ้าพูดไม่ถูกหูใครขออภัยด้วย สิ่งเดียวที่จะทำให้อยู่ในวงการนี้ได้ คือ ความรู้ครับ คือความรู้ เอาง่ายๆคุณเปรียบเทียบชีวิตคุณกับชีวิตเซียน เซียนพระ จะจ่ายเงิน ประกันผมด้วยนะ แคลกแคลกตึ๊กตึ๊กดีไหมพี่ ดูไม่ชอบ เซียนพระวางเลย มันออกตังค์ไหม อ่ะหยิบมาถ่ายรูปแคลกแคลก อืม ขายได้ห้าพัน พี่ซื้อห้าพันถามเจ้าของพระเท่าไหร่ครับ แปดพันพี่โอ้ไม่มีกินวางไว้ เซียนพระออกตังโคตรยาก เซียนพระตะกะตะกามที่จะซื้อพระ ทุกองค์ไหม อืม แต่ทำไมวิถีเราเจอพระอะไรก็จะขายได้ล้านก็จะขายได้แสนมีตังเท่าไหร่ก็ซื้อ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  ซื้อสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ซื้อจนเต็มบ้าน ก็เพราะไอ้คำว่ามันจะแสนมันจะล้าน มันเก็บพระแล้วเขาบอกจะขายได้ ลงทุนเท่าไหร่จะมีกำไรเป็นแสนเป็นล้านไง ไอเราเนี่ยจ่ายตังค์ซื้อพระกันจังเลย สามพันห้าพันแปดร้อยซื้อจนเต็มบ้าน แล้วก็นั่งสงสัยไปเที่ยวถามเขาว่าแท้เปล่า แต่ย้อนกลับมาดูเซียนพระดิเซียนพระมันออกตังค์ซื้อพระง่ายเปล่ามันออกตังค์ซื้อพระโคตรยาก อ่ะแล้วเซียนพระมันไม่ได้ตะกะตะกามซื้อพระนะครับมันก็ซื้อทีละองค์อ่ะซื้อสององค์ซื้อสามองค์ขายสององค์ได้กำไรอีกองค์เก็บไว้เป็นองค์ครู เขาก็จะมีพระที่เขาสะสม ซื้อสิบองค์ขายแปดองค์กำไรอีกสององค์เก็บไว้ เขาเขาทยอยเก็บสมบัติเป็นพระเครื่อง ทีละองค์สององค์ทีละองค์สององค์ จนวันหนึ่งเขามีสมบัติเป็นพระแท้เก็บ และได้กำไร เซียนพระไม่ได้มีพระเก็บไว้เยอะแยะมากมาย อ่ะแต่ผมถามเลยไอเราเนี่ยเก็บพระไว้เต็มบ้านเนี่ย โดยไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าเพื่ออะไรครับ คุณเห็นไหมวิถีชีวิตเซียนมันแตกต่างจากวิถีคนที่จ่ายเงินซื้อพระง่ายๆด้วยความโลภโดยสิ้นเชิงราวฟ้ากับเหว แต่วันนี้ เขาคุณก็เสพแต่ เรื่องราวของพ่อค้าพระ ที่ให้คุณมีความโลภ ถ้าเมื่อไหร่คนฉลาดโลภเสียตังค์น้อย แต่ถ้าเมื่อไหร่เจอคนโง่ที่โลภเรียบร้อยครับหมดเนื้อหมดตัวกฎหมายไม่รองรับ เพื่ออะไร สิ่งเหล่านี้ผมคงไม่ต้องมานั่งพูด ถ้าผี ไม่ล้ำเส้นพระผมพูดเสมอ สมัยก่อน คนเล่นพระเก๊ จะบอกว่า เล่นแค่ชอบ พี่ดูเอา โอเคครับเล่นแค่ชอบพี่ดูเอาพูดแค่เนี้ยคุณก็ไม่คุณคุณคุณก็ไม่ต้องจ่ายแพงไง นึกออกไหม พอคนขายพระบอกเล่นแค่ชอบพี่คุณไม่กล้าจ่ายตังค์แพงละ แต่ไอปัจจุบันน่ะเก๊แม่งเสือกออกบัตรให้เป็นม้าแท้ แล้วขายเป็นหมื่นเป็นแสนไง พูดได้ไหม เมื่อกฎหมายไม่คุ้มครองผู้บริโภค มันก็เปิดโอกาส นะ ให้คน ไม่ดีเข้ามาหากินกับวงการพระ ผมพูดเสมอ มันไม่ใช่การเล่นพระครับปัจจุบันการเล่นพระคือเล่นของเก่าเล่นของหายากเล่นของมีพุทธคุณ แต่ปัจจุบันมันคือการคิดมุกหาเงินกับวงการพระ ไม่ว่าจะเป็นการออกใบเซอร์การทำนิทรรศการอะไรต่างๆก็แล้วแต่นี่มันคือมุกหาตังจากวงการพระไม่ใช่การเล่นพระ ผมไม่ค่อยจะโอเค นะครับบางคนเลียแข้งเลียขาหาช่องทาง รู้จักพี่คนนี้เฮ้ยพี่ไปนี่พี่ผมไปญี่ปุ่นผมซื้อรองเท้ามาฝาก โอ้โหพี่นี่นะผมไปที่นู่นมาผมซื้อกระเป๋ามาฝากโอ้พี่ผมไปนู่นมาผมซื้อนะครับอ้าวนาฬิกามาฝาก ติดสอยห้อยตามจนเข้าไปแน่ออกใบเซอร์ แน่นอนครับออกเสือพระปานสามตัวได้สามล้าน คนเล่นพระทั้งบางทีเป็นสิบปียังไม่ได้ตังสามล้านเลย ถูกไหมฮะ อืม นะฮะออกใบเซอร์นะเอาพระเก๊ตัวเองออกใบเซอร์ได้ขายได้สามล้าน เฮ้ย ถ้าแบบเนี้ยเขาไม่ไล่ออกเหรอผมบอกเลยไม่ไล่ออกกูก็อยากออก ได้ตังสามล้านแล้วอ่ะ จะอยู่ทำไมให้คนกลับมามีปัญหาไม่ต้องไล่ออกก็อยากออกแต่เมื่อไหร่ที่ นะความจริงไม่เปิดเผยกูก็ออกเข้าไป สามล้านสี่ล้านห้าล้านกูก็ออกเข้าไป จนเมื่อไหร่ที่แบบว่าความแดง กฎหมายอะไรมาเอาผิดอ่ะ นี่มันคือช่องโหว่ ที่กฎหมายไม่คุ้มครองผู้บริโภคด้านพระเครื่อง สิ่งที่จะช่วยคุณได้คืออย่าโลภและอย่าโง่ ซื้อสิ่งที่ตัวเองดีเป็น ซื้อสิ่งที่ตัวเองดูเป็นว่าแท้ พอแล้ว ย้อนกลับไปดูว่าเซียนใช้วิถีชีวิตยังไง นะถ้าใช้ชีวิตเหมือนเซียนคุณก็จะรวยเหมือนเซียน แต่ถ้าใช้ชีวิตบนความโลภคุณก็จะหมดเนื้อหมดตัว โอเคครับใช่ครับ บางคนบอกไม่เป็นไร เก็บไว้เป็นองค์ครูเก็บเพราะชอบเก๊ก็มีพุทธคุณ เป็นรูปหลวงพ่อหรือไม่เป็นไรผมเชื่อเวรกรรมมีจริง มันเป็นคำพูดของคนที่โดนหลอกไปแล้วครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้คุณไม่อยากพูดคำนี้หรอกครับเพราะคุณไม่อยากโดนหลอก ฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดวันนี้ ถูกใจไม่ถูกใจก็แล้วแต่ นะแต่ผมขอให้ มันเป็นอะไรสักอย่างที่มันฉุกคิด นะครับให้คุณไม่โดนหลอก เพราะเมื่อผีพวกเนี้ย มันทำแบบเนี้ยวงการพระที่ผมรัก มันจะไม่เหลือ คนจะเลิกเล่นพระคนจะเสียเงินเสียทองกับพระเก๊ นะครับจนสุดท้ายวงการพระมันจะไม่เหลือ แล้วถ้ายิ่งไอ้พวกนี้มีเงินมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งคิดมุกนะก่อกรรมทำเข็นสร้างความวิบัติให้องค์ก็มากขึ้นเท่านั้น ผมกล้าพูดว่าเซียนพระเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด ไม่กล้าที่จะทำแบบนั้น นะครับเพราะเขามีคำว่าจรรยาบรรณ เขามีคำว่านะฮะแขวนพระ ก็ต้องประพฤติตัวดี แต่คนที่บอกเล่นพระเพื่อหาตังค์ผมไม่รู้หาตังค์เข้าบ้านจบถ้าไอ้คนพวกนี้ มันก็บอกแล้วว่ามาหาตังค์คุณยังจะเชิดชูเป็นเทพเจ้าก็แล้วแต่ท่านนะครับโอเควันนี้ก็ คนถามผมคำเดียวผมก็ไล่ซะยาวเลย นะผมก็ไล่ซะยาวเลย นะครับอ่ะ โอ้โหดาวสี่ร้อยห้าสิบสี่ดวงอ่ะน่าสนใจนะครับ